ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์สุดพิเศษของเรา ที่พาคุณดำดิ่งสู่สุดยอด SUV รุ่นที่หลายคนเฝ้ารอนี่คือ Jeep Grand Cherokee ที่มาพร้อมความโดดเด่นตั้งแต่ภายนอกยันภายใน บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ โดยเฉพาะในส่วนของดีไซน์ภายนอกที่เปี่ยมด้วยความทันสมัย เริ่มต้นกันจากกรอบกระจังหน้าแบบ เจ็ด ช่องคลาสสิกที่ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความเรียบหรู ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคมราวกับดวงตาที่พร้อมจะจับจ้องทุกสายตา ไฟ daytime พุ่งแสงเข้มให้ในวันที่เดินหน้า ส่วนฝากระโปรงกับแนวเส้นพาดข้างตัวรถ ถูกออกแบบให้มีความสปอร์ตและดูมีมิติเมื่อโดนแสงสะท้อนกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวฝังในตัว เสริมความล้ำสมัยผสานกับล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาให้ดูเหมือนชุดเกราะแข็งแกร่งเมื่อมองจากด้านข้าง องค์ประกอบเหล่านี้รวมกันทำให้ Grand Cherokee มองเท่แต่หรูและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริง ๆ เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะรับรู้ได้ทันทีถึงความประณีตด้วยวัสดุคุณภาพสูง หนังระดับพรีเมียมเดินตะเข็บละเอียดและระบบปรับไฟฟ้าหลายทิศทาง เบาะรองนั่งรองรับร่างกายคือสิ่งที่โดดเด่น เฟอร์นิเจอร์ในห้องโดยสารล้วนมีผิวสัมผัสที่ละมุน มีการตกแต่งด้วยวัสดุหรูเช่นไม้และอลูมิเนียมขัดเงาซึ่งสร้างอารมณ์อบอุ่นแต่ทันสมัย คอนโซลกลางตั้งเด่นด้วยหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ รองรับฟังก์ชันสมาร์ทโฟนไร้สาย พวงมาลัยทรงสปอร์ตพร้อมปุ่มควบคุมฟีเจอร์ต่างๆ ถูกจัดวางให้เข้าถึงง่ายแผงมาตรวัดดิจิตอลชัดเจนและปรับได้ตามโหมดการขับ เกิดความรู้สึกว่ารถคันนี้ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งเรื่องความสะดวก ความสวยงามและตัวตนที่แข็งแกร่ง พูดถึงสมรรถนะหากคุณมองหารถที่สามารถพาคุณลุยได้ทุกเส้นทาง Grand Cherokee เคลมชิปแรงบิดสูงและเครื่องยนต์ที่ตอบสนองไว สมรรถนะไม่ว่าจะเป็นการเร่งหรือการปรับสปีดบนไฮเวย์นั้นออกไปในทิศทางที่มั่นใจได้ และระบบช่วงล่างที่รองรับการเดินทางระยะไกลให้รู้สึกนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมีประสิทธิภาพในการเกาะถนนและพื้นที่วิบาก พร้อมโหมดปรับให้เหมาะกับเส้นทางหลากหลาย เช่นโหดหิน ลื่น และกลางเมืองซึ่งทำให้มันเป็นทั้ง SUV ครบเครื่องและยังขับสนุกเมื่อจับพวงมาลัย ในแง่ความปลอดภัย Grand Cherokee ได้รับการออกแบบให้รองรับเทคโนโลยียุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ พร้อมระบบเตือนก่อนชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่ปรับตามรถข้างหน้า ฟังก์ชันช่วยรักษาช่องเลนและกล้องรอบคันที่ให้ภาพมุมกว้างเมื่อเข้าจอด คุณจึงไม่เพียงแต่ได้ขับรถหรูแต่รู้สึกปลอดภัยในทุกเส้นทางเหมือนมีผู้ช่วยติดรถที่พร้อมเตือนและปกป้องคุณเสมอ แล้วเรื่องราคาล่ะ ในบทบาทของ SUV สุดหรูระดับเทพ Grand Cherokee มาพร้อมกับราคาที่สะท้อนถึงคุณภาพ ได้ชื่อว่าเป็นรถที่คุ้มค่าในตลาด พวกสินค้าพรีเมียมมักมีราคาสูงกว่าปกติแต่เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีความสบายและภาพลักษณ์จึงถือว่าคุ้มจริงสำหรับใครที่มีงบในหมื่นบาทต่อเดือน และมองหาความแตกต่าง Grand Cherokee ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ตอบโจทย์มากทีเดียว เส้นประยาวขีด หากคุณกำลังมองหา SUV สุดเท่ที่มีดีไซน์เรียบหรูห้องโดยสารทรงพลังพร้อมเทคโนโลยีทันสมัย และปลอดภัยในทุกสภาพทาง Grand Cherokee คือคำตอบที่คุณห้ามพลาด มันคือรถที่ให้มากกว่าแค่การเดินทาง มันคือการเดินทางที่ยกระดับตัวตนคุณ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมบทความนี้ หากชอบความรู้ครบแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วเราจะเจอกันใหม่ใน